สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับวันนี้นะครับเรามีข่าวกระแสนะครับกระแสมาแรงๆตอนนี้เลยนะครับก็คือเป็นแบงค์ยี่สิบบาทนะครับในรัชกาลที่เก้านะครับแบงค์ยี่สิบบาทนะครับธนบัตรใบยี่สิบบาทนะครับในรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นกระแสนะครับที่มีราคานะครับที่เขาให้กันนะครับเออนักสะสมนะครับให้กันเลยนะครับหมื่นถึงหมื่นห้าพันบาทนะครับขนาดแบบว่านะครับสภาพแบบว่าเอ่อไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับก็คือสภาพนะครับผ่านใช้นะครับแต่ไม่สวยนะครับยังให้ราคากันเป็นหมื่นถึงหมื่นห้าเลยนะครับ แบงค์ยี่สิบที่จะพูดถึงนี้นะครับก็คือนะครับเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับที่เป็นแบบนะครับ ผลิตนะครับผิดพลาดนะครับเป็นแบบแบงค์ที่แปลกนะครับมีการผลิตผิดพลาดจากโรงงานเขานะครับก็คือเขามีการปั๊มนะครับมีการทำมาผิดพลาดนะครับจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงนะครับซึ่งนะครับเจ้าของแบงค์นะครับเขาเก็บไว้นานแล้วนะครับแบงค์แบบนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับเขาเพิ่งนำมาเปิดเผยนะครับ นักสะสมนะครับเอามาตรวจมาเช็คดูนะครับเอ่อเข้าตานักสะสมเลยนะครับก็คือเป็นของจริงนะครับไม่ได้ดัดแปลงนะครับเป็นแบงค์ที่ผลิตนะครับผิดพลาดจากโรงงานจริงๆเลยนะครับซึ่งนะครับ นักสะสมนะครับคนที่เขาต้องการนะครับเขาให้ราคาเลยครับเป็นหมื่นเลยครับหมื่นถึงหมื่นห้าเลยนะครับแต่ว่านะครับเนี่ยนะครับก็เป็นแบงค์ยี่สิบนะครับที่นะครับมีลักษณะดังนี้นะครับก็คือมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับจะมีเนื้อเกินนะครับจากแบงค์ออกมานะครับ ไม่มีการตัดนะครับเป็นเศษของกระดาษแบงค์นะฮะเป็นเศษกระดาษที่เกินออกมานะครับเป็นเศษกระดาษที่เกินออกมานะครับซึ่งเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่ได้เอากาวมาแปะติดนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็มีการเกินออกมานะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับมีกระดาษนะครับมีชิ้นส่วนของแบงค์เนี่ยนะครับเกินออกมานะครับก็ถ้านะครับเพื่อนๆเจอลักษณะแบบนี้นะครับก็คือนะครับเป็นแบงค์ที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับมีราคานะครับมีราคาอย่างที่บอกนะครับหมื่นถึงหมื่นห้านะครับผมเก็บไว้นะครับเจอแล้วเก็บไว้นะครับสามารถนะครับนำเสนอขายได้เลยนะครับ นักสะสมต้องการนะครับก็มีการพิสูจน์แล้วนะครับว่าเป็นของจริงนะครับผิดพลาดจากการผลิตจริงนะครับผมเจอแบบนี้นะครับในร้านค้าในระบบหมุนเวียนใช้จ่ายนะครับอย่าลืมนะครับสังเกตนะครับอย่าทิ้งนะครับอย่าคิดว่านะครับเป็นแบงค์ที่อย่างสมมุติว่าใครไม่ไม่เคยได้ศึกษาถ้ามาเจอคลิปเนี้ยนะครับมาดูในคลิปเนี้ยนะครับเก็บไว้เลยนะครับมีราคานะครับอย่าทิ้งนะครับไม่ใช่ว่าแบงค์ชำรุดแล้วทิ้งไปนะครับผมนะครับก็มีราคานะครับอย่างที่บอกนะครับฝากกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังนะครับศึกษาเรื่องของเหรียญนะครับแล้วก็แบงค์นะครับผมแบงค์เก่านะครับเหรียญกษาปณ์นะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม